อ่า ดื้ออีกแล้วเช่นเคยบดิก ดิกทำอะไร ดิกก็จะเล่นกับลูกแล้วทีนี้ โอ้ยมืดละ ตะวันลับฟ้าแล้ว แว่น แว่นวันนี้แม่เธอไม่มาเหรอ แม่ก็ไปทำงานนะแม่ก็บ่มาหาเวียนเลยที่ตาดู อืม ไปกินข้าวปะ ค่ำแล้วนะจะไปไหนอีก ไปทำอะไรนั่น โอ้ก็จะไปขึ้นรถเหรอ โอ้จะขึ้นรถเหรอลูก อ๋อแอบพี่แว่นนี่เองนี่ฮันแน่ <laughs> มันไงลูกมันไง ไปไหมยายเรียกกินข้าวแล้วนั่น เอาเอาดิ เอา ไม่มีใครเห็นใครใช่ไหมแว่น ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสับคอแบบนั้นมันก็ตายแล้ว มันตายแล้วบาดนี้ขี้ดินเข้าตาเบิ่ละลูกโอ้ย เล่นกันแรงแรงเว้ย ไปไปดูรถสิบล้อไป รถสิบล้อมาอีกแล้วไปเร็วๆ ไปไปกินข้าวกับยายปะ มืดแล้ว วันนี้ในเมืองฝนตกทำไมบ้านเราฝนไม่ตกกันลูก แม่ดีก็ทำลูกแรงอ่ะโอ้ โอ้ก็เจ็บหมดเลยเหรอ แม่ดีก็ชอบทำโอ้แรงๆเหรอโอ้แม่ดีขึ้นหน้าเหมือนชิบะแท้ ฮะแม่ดิก ดิกรี ดิกรี เอ้าโอ้ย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  พี่แว่นน่ะทำน้องแรงแรง เดี๋ยวเจอพี่ตังเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตังออกมานี่แหละ นะนะ พี่ตังมันร้องเหรอ อย่าออกดิ ปวดอื้อมั้ง ปล่อยพวกนี้ก็รุมแล้วนี่ มันกำลังเล่นกันอยู่ มันก็จะชวนพี่มันเล่นนั่นแหละ เอาเอาไม่ดิก ไม่ดิกอะไรลูก พี่ตังปวดอื้อนะครับ โอ้ไปเข้ากรงก่อนปะเดี๋ยวพาชวนพี่เล่นปะ เดี๋ยวพี่ตังจะออกมาเข้าห้องน้ำไป ไม่ดีก็โชว์สเต็ปอะไอ้พี่ดิกก็โชว์สเต็ปอะ ปะไปดีกว่า โอ้ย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  มาแม่ ไปเด้อแต่ตาไปแล้วเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวเด้อ มาเร็ว มาเร็ว <laughs> บักอ้วน อ้วนขึ้นมาเร็วๆลูกปะตาตาไปแล้วเด้ ไม่มีใครอยู่เด้มาเด้อ อืมอยากเล่นกับลูกจ้าแม่ดิกวันนี้มืดแล้วนะครับ มืดแล้วขอว่าไปกินข้าวก่อนเด้อ ไปกินข้าวก่อนเด้ออ้วนเด้อ ปะปะ ไปหาพี่ตังปะปะพอแว่นปะ แว่นแว่นมาลูก มือตื้อๆแล้วนะครับทุกคน อากาศยามเย็น มาเด้อมาเด้อ เดี๋ยว
กินไหม
กินไหมครับไข่นะกินไข่กับแม่ไหมกินไหมครับ ครับ
กินครับ
น่ะเห็นไหมกินครับแม่ก็ต้องให้กินนะครับ
เอามีดมาสิ
โอ้ใส่อีกเนาะ
กำลังจะผ่าไป
อันไหน
เอามีดมาสิ
เอามีดไปสิ โอ้โห รอกินไข่กับแม่นะครับ
วันนี้แม่เดิน
ถามก่อนขอมือด้วย โชว์ความสามารถหน่อยสิ อ้าวอ้าวขอมือโอ้โหแว่นก็ให้มือ
กินไหมครับ ครับ
กินครับ โอเคโอ้ โอ้ อร่อยแล้วโอ้มันอร่อยอ่ะลูกอย่าเอาไปกินใกล้กันนะเดี๋ยวหลงกันเลยลูกเอาออกให้ลูกหน่อยนั่น
อีดิ้งมานี่ไง ของไข่ อีดิ้งมาทำอะไรอยู่นี่
แม่ดีก็จะกินนั่นน่ะแม่ดีก็อยู่ฝั่งโน้นนะแม่
ไหน โอ้ย
โอ้ยแล้วไปกินใส่พื้นทำไมล่ะลูก
อืม
โอ้ย มันอร่อยเหรอแม่แล้วมันหมดหรือยังล่ะครับล่ะ
แล้วเอาให้แม่ดิกับพี่ตังคนละครึ่งจะกินกินละ โอ้ยอีดิ้งนี่ กินไข่มดแดงหมดแล้ว
แม่ดีก็จะกินไข่เหมือนกันนะ
ไม่ได้กิน
แม่ดีออกมาทางนี้ลูก ออกไปเอากับแม่ทางโน้น
อีอ้วนนะอีอ้วน
มาไปนั่งมองลูกอยู่
มองไม่เห็น
อ่ะนั่งลงก่อนลูกนั่งลงค่ะ โอเคขอมือ
ขอมือ
ขอมือด้วยค่ะ
ขอมือชิ
ที่เคสว่าเป็นนะ โอ้ไม่ต้องมาแย่งแม่เด้อ เด็กพวกนี้มันกินเสร็จแล้วมันจะมาแย่งแม่ดิ อืม ไหนพี่ตังพี่ตังเป็นยังไงบ้างพี่ตังไม่กินไข่เหรอลูก
ช่วยพี่ตังอยู่นะ
ช่วยพี่ตังอยู่นู่น วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วค่ะ ใช่ไหมลูก ตังจะหายแล้ว <laughs> วันนี้ไม่แกะแผลเก่งมากเลย วันนี้มาทำอะไรคะ แว่นกะชิมาเบิ่งพี่ตังเนี่ยว่าพี่ตังนี่กินไข่หลายคือแว่นบอดอ่ะ
เขียนว่าบ้านนี้รักหมาแบบไหน
อืมพี่ตังก็กินไข่เหมือนกันนะทำไมโอ้ไม่ได้กินอีกเหรอแม่ล่ะ
พอแล้วเมื่อคืน
โอ้ก็อยากกินอีกเหรอแม่แล้วทำไมให้พี่ตังกินคนเดียวล่ะโอ้ โหนั่งเป่าพัดลม
พี่ตั้งกินแต่ไข่แดงนะไข่ขาว
พี่ตังกินแต่ไข่แดงเหรอทำไมไม่แทะออกให้ลูกอ่ะ ทางใดเขามากินไข่ขาวตัว อืมอร่อยอะลูกมันอร่อยอะลูก
กินแต่ไข่แดง
มันก็แซ่บอะไข่แดงอะแม่นตังก็มักแกะกินแต่ไข่แดงอย่างเดียวเลยเอ้ยไม่กินไข่ขาวเหรอ ไม่กินก็เสร็จพี่โอดิ หืม โอ้ก็จะรอพี่ตังอ่ะพี่ตังไม่ชอบกินไข่ขาวแล้วโอ้ก็จะได้กินแหละ โอ้ก็ชอบกินไข่ขาวไข่แดงด้วยล่ะ โอ้จะรอจนกว่าพี่ตังจะกินไม่หมดวายเขากินหมดแล้ว <laughs> ใครบอกว่าพี่ตังไม่กินไข่ขาวเออพี่ตังก็กินหมดแล้ว โอ้พี่ตังเก่งจังเลยลูกอืม ตังก็กินมาทุกอย่างนะที่มีให้ตังกินนะ ตังบอกกินอีหยัง ที่คิดเป็นไปได้แล้วตังก็กินมาทุกอย่าง โอ้ก็รอจนกว่าพี่ตังจะกินไม่หมดเหรอทำไมพี่ตังกินเก่งจังเลยล่ะโอ้ล่ะ โอ้ก็เลยไม่ได้กินเลยเหรอลูกโอ้ย นั่งเฝ้าพัดลมนั่งเฝ้าพี่หรือนั่งเฝ้าพัดลมหนูไม่กินหมดเหรอลูก นี่ไงอันหนึ่งอ่ะ เออเก่งมาก โอ้ก็เลยไม่ได้กินเลยละอกหักอีกแล้วเหรอลูก นะป๊าป๊าจะคลุกข้าวให้กิน ไม่อิ่มแล้วอุ้ยอย่าพังหนู <laughs> ไม่ไม่ได้น้ำหนาเลยเว้ยอย่าพังดีแค่ไหนอะป๊าป๊า โอ้โห เด็กน้อย นอนเฝ้าพี่พี่กินหมดแล้วลูก เฝ้าพี่หรือเฝ้าพัดลมก็ไม่รู้ พี่โอห้ามเอาขาจุ่มน้ำนะลูก แม่เปลี่ยนให้แล้วเปลี่ยนอีกมันก็ มีแต่ขี้ดินเลยดิคนอื่นเขาก็ได้กินผงชูรสหนูนะ อืมยายเปลี่ยนให้ยายเพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมนี่ มีขี้ดินอีกแล้ว ยายบอกว่าหมดน้ำวันละถังเหรอ เหรอครับ โอ้เป่าช่วยกันหน่อยเหรอโอ้แค่เอาผงชูรสไว้ให้พี่แว่นเหรอเดี๋ยวพี่แว่นไม่นัวเหรอ <laughs> แว่นก็ได้กินน้ำขาน้องอะนะ